ครับมื้อนี้วันอาทิตย์ พาบักก้อมมา จัดแล้วครับโอ้ขนปิวฮอดพี่วะ แสดงว่าดินขนปิวฮอด จัดแล้วครับ ทับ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 แล้วครับ เสียงใหญ่ๆกลางๆครับคารมดี ผมก็ไปจอบบักเทพพนมอยู่ เผาเทพพนมอยู่ครับ บ้านนี้ นกตัวมันก็เหียกกะขันปกติธรรมดา บ่คิดว่ามันสิถืก หังถืกแล้วล่ะ เบิ่งงาใส่ครับบ่มีงาใส่ บ่แกงมันได้แดดโพด ความทำงานอีกแล้วครับ ความมาจัดครับตัวนี้เมื่อวานผมมา อยู่ใจพุ่นครับ ใจพุ่น พะเนียดลั่น แต่บ่ลั่นก่อนก็สิได้นกน้อยเหยียบคือได้พุ่น เจ้าบัก เทียบมาเมื่อวานนี่ เทียบ เบิ่งน้ำกันครับ หมุนไส้ยากคือหยังนี่ ตัวที่ดันไว้ได้พะเนียดลั่นที่หาเทีย โอ้บัวแต้มบ่นี่ ปุ่นตัวหนึ่งบินออกแล้วครับบินออกจากเทียบพนมแล้ว ตัวเมีย นกแถวนี้ขึ้นเร็วครับบ่ต้องห่วงเลย ขึ้นเร็ว แดดจังหน่อย เบิ่งตัวนำกันครับมันแล้วครับมื้อนี้วันอาทิตย์ คนกระจายเต็มพื้นเลย ความจัดแล้วครับ มันก็ถือมันก็เฮ็ดเซ้ย ผมก็บ่ได้นี่ นำสามปีแล้วครับนกตัวนี้สองปีสามปีแล้วเพิ่งได้ตัวนี่ล่ะ มันที่อยู่ต้นนี่ล่ะว่านนี่เหียกเบิดมือ นี่ครับงามครับ ใส่ตาเศร้าเด้ครับนี่ มานั่ง นั่งสามสิบนาทีนี่มันโซกันอยู่สู้กันอยู่ โอเคครับมานแล้วล่ะครับมื้อนี้